สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันถึงสิ่งที่หลายคนทั้งรักทั้งกลัว นั่นก็คือกาแฟ คุณเคยรู้สึกแปลกใจไหมครับ วันหนึ่งเพิ่งเห็นข่าวว่ามีงานวิจัยพบว่าการดื่มกาแฟสามารถปกป้องหัวใจ และหลอดเลือดทำให้ชีวิตยืนยาวได้ แต่วันรุ่งขึ้นอาจจะมีรายงานอีกชิ้นหนึ่งโผล่มาเตือนว่า การดื่มกาแฟมากเกินไป จะทำให้สมองฝ่อ หรืออาจเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งได้ เดี๋ยวก็เป็นยาอายุวัฒนะ เดี๋ยวก็กลายเป็นใบสั่งตาย ผู้เชี่ยวชาญและงานวิจัยเหล่านี้กำลังทำอะไรกันอยู่แน่ พวกเราคนธรรมดาที่แค่อยากจะดื่มกาแฟสักแก้ว เพื่อเพิ่มความสดชื่น หรือเพลิดเพลินกับช่วงบ่ายสบายๆตกลงแล้วควรจะเชื่อใครดี หากคุณมีความสงสัยเช่นเดียวกัน วิดีโอนี้คุณต้องดูให้จบตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับ ผมจะใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายที่สุด ช่วยให้คุณเข้าใจความลับเบื้องหลังทั้งหมดในครั้งเดียว หลังจากดูวิดีโอนี้จบ คุณจะไม่ต้องสับสนกับข่าวที่ขัดแย้งกันไปมาอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการดื่มกาแฟอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่เพื่อตัวคุณเอง แต่ยังสามารถชงกาแฟที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างแท้จริง เพื่อให้เราห่างไกลจากโทษและเข้าใกล้คุณประโยชน์ให้กับครอบครัวและเพื่อนๆของคุณได้อีกด้วย ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาหลัก หากคุณใส่ใจสุขภาพของตัวเอง โปรดคลิกปุ่มติดตาม และเปิดการแจ้งเตือน หากคุณรู้สึกเหมือนกัน โปรดพิมพ์หนึ่งในช่องแสดงความคิดเห็น หากคุณกำลังเผชิญกับโรคที่คล้ายกัน โปรดแสดงความคิดเห็นในช่องแสดงความคิดเห็น ผมจะพยายามตอบคำถามของคุณให้ดีที่สุด เอาล่ะครับ เรามาดูกันก่อนว่านักวิทยาศาสตร์เหล่านี้กำลังถกเถียงอะไรกันอยู่ ก่อนอื่นมาฟังข่าวดีกันก่อน เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับเพื่อนๆที่ชอบดื่มกาแฟในปีนี้เอง ปี สองพันยี่สิบสี่ มีรายงานการวิจัยล่าสุดที่เป็นข่าวดีสำหรับคอกาแฟอย่างแท้จริง งานวิจัยพบว่าการดื่มกาแฟมากกว่า สาม แก้วต่อวัน สามารถลดความเสี่ยงการเสียชีวิตจากโรคหัวใจได้เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณฟังไม่ผิดครับ ลดลงถึงครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว ไม่เพียงแค่นั้น งานวิจัยยังพบว่าการดื่มกาแฟในปริมาณที่เหมาะสมยังสามารถเพิ่มจำนวนแบคทีเรียชนิดดีในลำไส้ของเรา ซึ่งเป็นแบคทีเรียที่ช่วยรักษาสุขภาพของเราให้ดีขึ้นได้ถึง แปด เท่า ฟังดูแล้วกาแฟก็เหมือนกับของขวัญจากสวรรค์เลยใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งดีใจไปครับ เราลองย้อนเวลากลับไปหน่อย มาดูงานวิจัยในปี สองพันยี่สิบสอง งานวิจัยชิ้นนี้จากออสเตรเลียไม่ได้มองโลกในแง่ดีขนาดนั้น โดยเตือนว่าการดื่มกาแฟมากเกินไปในแต่ละวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกิน หก แก้ว อาจมีความสัมพันธ์กับปริมาตรสมองที่เล็กลง คำว่า สมองฝ่อ สี่คำนี้ฟังแล้วน่าขนลุกใช่ไหมครับ เรื่องที่วุ่นวายกว่านั้น ยังไม่จบแค่นี้ ในปีเดียวกัน ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เอง มีงานวิจัยอีกชิ้นหนึ่งที่สร้างความตกใจให้เราอีกครั้ง โดยระบุว่าปริมาณการดื่มกาแฟที่สูงขึ้นดู เหมือนจะมีความสัมพันธ์บางอย่างกับการเพิ่มความเสี่ยงของโรคมะเร็งปอด ทีนี้ล่ะครับ ด้านหนึ่งบอกว่าช่วยปกป้องหัวใจ อีกด้านบอกว่าทำลายสมอง และอาจเกี่ยวข้องกับมะเร็งปอด นักวิทยาศาสตร์ชั้นนำเหล่านี้ถกเถียงกันอย่างเผ็ดร้อน แต่คนที่สับสนและกังวลใจที่สุดก็คือประชาชนคนธรรมดาอย่างเราๆ ที่แค่อยากจะดื่มกาแฟอย่างสบายใจใช่ไหมครับ แล้วปัญหาจริง ๆ มันอยู่ตรงไหนกันแน่ งานวิจัยเหล่านี้ไม่น่าเชื่อถือหรือจริง ๆ แล้วก็ไม่ใช่ครับ หัวใจของปัญหาอยู่ที่เราทุกคนมองผิดจุด ที่ผ่านมาเมื่อเราพูดถึงข้อดีข้อเสียของกาแฟ สิ่งแรกที่เรานึกถึงก็คือคาเฟอีน แต่วันนี้ผมจะบอกความจริงที่จะล้มล้างความเข้าใจทั้งหมดที่คุณเคยมีมา สิ่งสำคัญที่สุดที่ตัดสินว่ากาแฟแก้วหนึ่งจะมีประโยชน์หรือเป็นโทษต่อคุณนั้น ไม่ใช่คาเฟอีนเลย แต่เป็นสารอีก สาม อย่างที่ซ่อนอยู่ในกาแฟที่เราไม่เคยสังเกตมาก่อน ในกาแฟดำหนึ่งแก้วมีสารประกอบที่ซับซ้อนกว่า หนึ่งพัน ชนิด วันนี้เราจะมาจับมือสังหารที่สำคัญที่สุด สาม ตัวออกมา เพื่อให้คุณได้เห็นโฉมหน้าที่แท้จริงของพวกมัน เมื่อคุณเข้าใจเรื่องนี้แล้ว ก็เท่ากับว่าคุณได้กุญแจที่จะไขปริศนาทั้งหมดของกาแฟแล้วครับ มือสังหารตัวที่หนึ่งอะคริลาไมด์อะคริลาไมด์ชื่อนี้ฟังดูเป็นศัพท์เทคนิค แต่คุณคงคุ้นเคยเป็นอย่างดี พูดง่ายๆ ก็คือมันเป็นสารที่องค์การระหว่างประเทศ เพื่อการวิจัยมะเร็ง ไอ เอ อาร์ ซี จัดให้อยู่ในกลุ่ม สอง แอมแปร์ คืออาจจะก่อมะเร็งในมนุษย์ หนึ่ง สอง สาม หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าในการทดลองกับสัตว์ได้พิสูจน์แล้วว่า มันมีคุณสมบัติก่อมะเร็ง สอง สี่ แต่หลักฐานในมนุษย์ยังไม่เพียงพอ ของโปรดของคุณอย่างเฟรนช์ฟรายส์มันฝรั่งทอดกรอบ หรือแม้แต่ปาท่องโก๋ ของทอดสีเหลืองทองกรอบกรอบ เหล่านั้นล้วนมีสารนี้อยู่ แล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับกาแฟ เกี่ยวข้องอย่างมากเลยครับ อะคริลาไมด์เกิดขึ้นในขั้นตอนการคั่วเมล็ดกาแฟ หนึ่ง สอง สี่ เมล็ดกาแฟดิบไม่มีสารนี้อยู่ แต่เมื่อผ่านการคั่วด้วยอุณหภูมิสูง มันก็จะถือกำเนิดขึ้น สอง นี่คือเหตุผลที่เรามักจะได้ยินว่ากาแฟก่อมะเร็ง ซึ่งต้นตอที่แท้จริง ก็คือสารอะคริลาไมด์ตัวนี้นี่เอง แต่ไม่ต้องตกใจไปครับ จำประเด็นสำคัญนี้ไว้ ในเมื่อมันเกิดขึ้นระหว่างการคั่ว นั่นก็หมายความว่าเราสามารถควบคุมปริมาณของมันได้โดยการ ควบคุมระดับการคั่ว นี่คือกุญแจดอกแรกในการแก้ปัญหานี้ครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกรายละเอียดว่าต้องเลือกอย่างไร มือสังหารตัวที่สอง คาเฟสตอล คาเฟสตอล และคาวีออล คาเวล สองชื่อนี้อาจจะเรียกยากกว่าเดิม คุณไม่จำเป็นต้องจำครับ แค่จำไว้ว่ามันเป็นสารจำพวกน้ำมันที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติในกาแฟ ห้า หก หลายคนที่ดื่มกาแฟมักจะมองหาความเข้มข้นและความกลมกล่อม ซึ่งส่วนใหญ่มาจากน้ำมันเหล่านี้นี่เอง แต่ว่าน้ำมันเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่ดีต่อร่างกายของเราครับ งานวิจัยทางการแพทย์ได้ชี้ชัดแล้ว ว่าสารสองชนิดนี้จะกระตุ้นให้ตับของเราผลิต คอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี หรือ แอล ดี แอล Low Density Lipoprotein ในเลือดเพิ่มสูงขึ้น เจ็ด แปด และในขณะเดียวกัน ก็ยังทำให้ระดับไตรกลีเซอไรด์ของคุณสูงขึ้นด้วย เมื่อค่าสองตัวนี้สูงขึ้น สุขภาพหัวใจและหลอดเลือดของคุณก็ต้องเตรียมรับสัญญาณเตือน ความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดสมองและโรคหัวใจ ก็จะเพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วย นี่ไม่ใช่การขู่ให้กลัวนะครับ มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่แข็งแกร่งรองรับ ที่นอร์เวย์เคยมีการศึกษาขนาดใหญ่มากที่ติดตามผู้คนกว่า ห้าแสน คนเป็นเวลานานถึง ยี่สิบ ปี แปด ผลการวิจัยพบว่าคนที่ดื่มกาแฟที่ไม่ผ่านการกรองเป็นเวลานานเนื่องจากได้รับคาเฟสตอลและคาวีออในปริมาณมาก มีอัตราการเสียชีวิตจากโรคหัวใจและหลอดเลือดสูงกว่าอย่างมีนัยสำคัญ เก้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้ชายที่มีอายุเกิน หกสิบ ปี ความเสี่ยงเพิ่มขึ้นถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ ปัจจัยสำคัญที่สองปรากฏขึ้นมาแล้ว ในเมื่อสิ่งไม่ดีเหล่านี้คือ น้ำมัน ก็หมายความว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงวิธีการชง เพื่อกรองมันออกไปได้ เจ็ด แปด นี่คือกุญแจดอกที่สองในการแก้ปัญหานี้ครับ พูดถึงตัวร้ายไปสองตัวแล้ว เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับพระเอกในกาแฟด้วย นั่นก็คือสารต้านอนุมูลอิสระ หลากหลายชนิด โดยมีกรดคลอโรจีนิก chlorogenic acid เป็นตัวแทน ห้า นี่คือสมบัติล้ำค่าที่แท้จริงในกาแฟ มันช่วยให้ร่างกายของเราต่อสู้กับการอักเสบ ปกป้องหัวใจ และหลอดเลือด และควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ประโยชน์ของการดื่มกาแฟที่เราพูดถึงก่อนหน้านี้ ส่วนใหญ่มาจากสารเหล่านี้ ห้าสิบ แต่ส่วนที่ขัดแย้งและซับซ้อนที่สุดอยู่ตรงนี้ สารต้านอนุมูลอิสระเหล่านี้กับสารก่อมะเร็งที่เราพูดถึงก่อนหน้านี้ อย่างอะคริลาไมด์มีความสัมพันธ์แบบอยู่ร่วมกันไม่ได้ งานวิจัยพบว่ายิ่งเมล็ดกาแฟถูกคั่วนานขึ้น และใช้อุณหภูมิสูงขึ้น แม้ว่าปริมาณสารก่อมะเร็งอะคริลาไมด์จะลดลงอย่างมาก สองสิบเอ็ด แต่ในขณะเดียวกันสารต้านอนุมูลอิสระอันล้ำค่าเหล่านี้ ก็จะถูกทำลายไปเป็นจำนวนมากเช่นกัน สิบสอง แต่ข่าวดีก็คือ แม้ว่าจะต้องสูญเสียไปบางส่วน แต่สิ่งดีๆที่ยังคงเหลืออยู่ในกาแฟก็ยังมีอยู่มาก เราแค่กำลังชั่งน้ำหนักระหว่างข้อดีข้อเสีย และเลือกทางที่ส่งผลดีต่อเราโดยรวมมากที่สุด ตอนนี้คุณเข้าใจแล้วหรือยังครับ ว่าทำไมผลการวิจัยเกี่ยวกับกาแฟถึงได้ขัดแย้งกันขนาดนี้ เพราะระดับการคั่วที่แตกต่างกัน วิธีการชงที่แตกต่างกัน ทำให้ส่วนประกอบของสิ่งที่เข้าไปในท้องของคุณแตกต่างกัน โดยสิ้นเชิง สิ่งที่คุณดื่มเข้าไปอาจจะเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ หรืออาจจะเป็นยาพิษที่มีทั้งสารก่อมะเร็งและระเบิดเวลาของโรคหัวใจและหลอดเลือด ดังนั้นอย่ามัวแต่สนใจเรื่องคาเฟอีนอีกต่อไปเลยครับ สิ่งที่ตัดสินว่ากาแฟแก้วนี้จะช่วยชีวิตหรือฆ่าชีวิตคุณนั้น ขึ้นอยู่กับว่าคุณรู้จักเลือกและชงกาแฟอย่างถูกวิธีหรือไม่ ต่อไปนี้คือ สาม กฎทอง ซึ่งเป็นเนื้อหาที่สำคัญที่สุดของวันนี้ ขอให้คุณจำให้ขึ้นใจครับ กฎทองข้อที่หนึ่ง ปัญญาในการเลือกเมล็ดกาแฟ เมล็ดกาแฟอาราบิก้าคั่วเข้มคือตัวเลือกที่ปลอดภัยที่สุดของคุณ สิ่งแรกที่เราต้องจัดการคือสารก่อมะเร็งที่น่ากลัวที่สุดอย่างอะคริลาไมด์วิธีการนั้นง่ายมากครับ คือเริ่มจากการเลือกเมล็ดกาแฟ ขอให้คุณจำข้อสรุปนี้ไว้ เลือกเมล็ดกาแฟคั่วเข้ม ทำไมล่ะ เพราะนักวิทยาศาสตร์ได้ทำการทดลองให้เราแล้ว เมื่อเปรียบเทียบกับเมล็ดกาแฟคั่วอ่อนที่มีรสเปรี้ยว และสีอ่อนกว่า เมล็ดกาแฟคั่วเข้มที่ผ่านการคั่วด้วยอุณหภูมิสูงเป็นเวลานาน จะมีปริมาณอะคริลาไมด์ลดลงอย่างมากถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ด นี่คือความแตกต่างที่น่าทึ่งมาก เราควรให้ความสำคัญกับการลดความเสี่ยงที่ชัดเจนที่สุดในการก่อมะเร็งให้ต่ำที่สุดก่อน นี่คือทางเลือกที่ฉลาดกว่าอย่างแน่นอน ในด้านสายพันธุ์หากงบประมาณเอื้ออำนวย พยายามเลือกเมล็ดกาแฟอาราบิก้าที่มีคุณภาพดีกว่า และรสชาติคงที่กว่า แทนที่จะเป็นเมล็ดโรบัสต้าที่มีรสขมกว่า และมีปริมาณคาเฟอีนสูงกว่า นอน จุดนี้ผมต้องขอเตือนเป็นพิเศษ มีกาแฟชนิดหนึ่งที่คุณควรหลีกเลี่ยงให้ได้มากที่สุด นั่นก็คือ กาแฟสำเร็จรูป ไม่ว่าจะเป็นแบบ สาม in หนึ่ง หรือกาแฟดำสำเร็จรูปชนิดผง ทำไมล่ะ เพราะกระบวนการผลิตกาแฟสำเร็จรูปนั้นซับซ้อนมาก เมล็ดกาแฟจะต้องผ่านการสกัดด้วยความร้อนสูง และการทำแห้งหลายครั้ง กระบวนการให้ความร้อนซ้ำๆนี้เองที่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์อะคริลาไมด์จำนวนมาก สิบเอ็ด งานวิจัยหลายชิ้นแสดงให้เห็นว่า ปริมาณอะคริลาไมด์ในกาแฟสำเร็จรูปโดยทั่วไปสูงกว่ากาแฟที่เราบดเมล็ดเองสดๆมากหนึ่ง การแลกความสะดวกสบายกับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นนั้นไม่คุ้มค่าเลย กฎทองข้อที่สอง ศิลปะแห่งการชง กระดาษกรองแผ่นเดียวคือเครื่องรางคุ้มกันชีวิตของคุณ เอาละเลือกเมล็ดกาแฟที่ถูกต้องแล้ว เราก็แก้ปัญหาอะคริลาไมด์ได้แล้ว ต่อไปเราจะมาจัดการกับคาเฟสตอลและคาวีออล สองตัวการที่ทำร้ายหัวใจและหลอดเลือด วิธีการนั้นง่ายยิ่งกว่า ง่ายจนคุณอาจจะคาดไม่ถึง เครื่องรางคุ้มกันชีวิตของคุณก็คือ กระดาษกรอง แผ่นบางๆใช่ครับ ง่ายขนาดนั้นเลย การศึกษาครั้งประวัติศาสตร์ในนอร์เวย์ที่มีผู้เข้าร่วมกว่า ห้าแสน คน ข้อสรุปที่สำคัญที่สุดที่ได้ก็คือ การกรองเป็นเส้นแบ่งสำคัญที่ตัดสินว่ากาแฟนั้นดีหรือไม่ดี แปดเก้า งานวิจัยชี้ชัดว่าเมื่อเทียบกับการดื่มกาแฟที่ไม่ผ่านการกรอง คนที่ดื่มกาแฟที่ผ่านการกรองอย่างสม่ำเสมอ มีอัตราการเสียชีวิตโดยรวมลดลงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความแตกต่าง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้มาจากกระดาษกรองแผ่นเล็กๆ แผ่นเดียว มันช่วยกั้นน้ำมันที่เป็นอันตราย ซึ่งเพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี และไตรกลีเซอไรด์ออกไปได้เกือบทั้งหมด แปด ดังนั้น วิธีการชงแบบไหนที่แนะนำที่สุดล่ะ ที่แนะนำอย่างยิ่งคือ กาแฟดริป pour over ใช้กระดาษกรองหรือผ้ากรอง ซึ่งเป็นวิธีที่คลาสสิกและมีประสิทธิภาพที่สุด เก้า ไซฟอน ไซฟอน ใช้วิธีการกรองด้วยผ้าหรือกระดาษเช่นกัน ให้ผลการกรองที่ดีมาก เครื่องชงกาแฟแบบหยด Drip Coffee Maker เครื่องชงกาแฟอัตโนมัติที่พบได้ทั่วไปในบ้าน ตราบใดที่ใช้กระดาษกรอง ก็ถือว่าเป็นกาแฟกรองที่ปลอดภัย กาแฟสกัดเย็น Cold Brew ใช้การแช่ด้วยน้ำเย็นเป็นเวลานานแล้วกรองด้วยกระดาษกรองในขั้นตอนสุดท้าย ซึ่งสามารถกำจัดน้ำมันที่เป็นอันตรายได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นกัน ที่ไม่แนะนำอย่างยิ่ง และคุณควรหลีกเลี่ยงคือ French Press French Press อุปกรณ์ชนิดนี้ใช้เพียงตะแกรงโลหะกดลงไป ซึ่งไม่สามารถกั้นโมเลกุลน้ำมันขนาดเล็กได้ ทำให้มีความเสี่ยงสูงสุดในการดื่ม แปด กาแฟตุรกี กาแฟกรีก เป็นการนำผงกาแฟไปต้มในหม้อโดยตรง และดื่มทั้งกากและน้ำ ซึ่งเป็นวิธีการดื่มที่ดั้งเดิมที่สุด และไม่ดีต่อสุขภาพที่สุด วิธีการต้มโดยตรงโดยไม่ผ่านการกรอง บางคนเพื่อความสะดวกนำผงกาแฟไปต้มในหม้อโดยตรง ซึ่งไม่ต่างอะไรกับการดื่มน้ำมัน จำไว้ว่าไม่ว่าคุณจะใช้เมล็ดกาแฟดีแค่ไหน หากวิธีการชงผิด ทุกอย่างก็สูญเปล่า กระดาษกรองแผ่นเดียว คือแนวป้องกันที่สำคัญที่สุดที่กั้นระหว่างสุขภาพและความเสี่ยง กฎทองข้อที่ สาม วิทยาศาสตร์แห่งปริมาณ ดังนั้นสำหรับคนกลุ่มนี้ การดื่มกาแฟต้องเข้มงวด เข้มงวด และอื่นๆอีกมากมาย ในขณะที่ควบคุมความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นให้อยู่ในระดับต่ำสุด หนึ่ง แก้วหมายถึงอะไร ประมาณ สองร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร ซึ่งใกล้เคียงกับขนาดแก้วกลางของกาแฟอเมริกาโน่ที่เราซื้อจากร้านสะดวกซื้อ ดังนั้น ปริมาณรวมต่อวันไม่ควรเกิน สาม แก้ว หรือ เจ็ดร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร สิบเจ็ด แต่โปรดทราบว่าคำแนะนำ หนึ่ง ถึง สาม แก้วนี้เป็นเพียงคำแนะนำทั่วไป สภาพร่างกายของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ดังนั้นมาตรฐานนี้จึงต้องปรับเปลี่ยนไปตามแต่ละบุคคล โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณจัดอยู่ในกลุ่มเสี่ยง สี่ กลุ่มที่เราจะกล่าวถึงต่อไปนี้ ก็อาจจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวคุณเองได้ ดังนั้นสิ่งที่ผิดมาโดยตลอดไม่ใช่ตัวกาแฟ แต่เป็นความไม่รู้ของเราในอดีตที่ไม่รู้วิธีดื่มที่ถูกต้อง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอให้คุณบอกลาความวิตกกังวลที่เกิดจากข่าวที่ขัดแย้งกันไปมาอย่างสิ้นเชิง และกุมอำนาจในการดูแลสุขภาพไว้ในมือของคุณเอง โปรดจำคติผลเพื่อสุขภาพของเราให้ขึ้นใจ เหมือนสลักไว้ในสมองว่าเมล็ดคั่วเข้ม ใช้กระดาษกรอง วันละสามแก้วกำลังดี มีงานวิจัยที่ชี้ชัดว่าสำหรับคนกลุ่มนี้ แค่ดื่มกาแฟเกินวันละหนึ่งแก้ว ก็จะทำให้ความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดพุ่งสูงขึ้น สิบสาม นี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น แต่เป็นการเอาสุขภาพของตัวเองไปเสี่ยง ดังนั้นคำแนะนำสำหรับคุณจึงเข้มงวดมาก คืออย่างมากที่สุดดื่มได้เพียงวันละหนึ่งแก้วเล็ก และต้องดื่มในขณะที่ความดันโลหิตของคุณคงที่แล้วเท่านั้น เพื่อความปลอดภัย การงดดื่มไปก่อน จึงเป็นทางเลือกที่ดีกว่า กลุ่มที่สอง ชายสูงวัยอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ข้อนี้ ภรรยา ลูกสะใภ้และลูกสาวทั้งหลาย ต้องย้ำเตือนสามี คุณพ่อหรือพ่อสามีที่บ้านเป็นพิเศษ เราได้กล่าวไปแล้วว่างานวิจัยของนอร์เวย์ พบว่าชายอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป หากดื่มกาแฟที่ไม่ผ่านการกรองเป็นเวลานาน ความเสี่ยงในการเสียชีวิตจากโรคหัวใจ และหลอดเลือดจะสูงกว่าคนอื่นถึง สิบเก้า เปอร์เซ็นต์ ตัวเลขนี้น่าตกใจมาก พวกเขาอาจจะไม่รู้ตัวเองว่ามีความเสี่ยงนี้อยู่ ดังนั้น โปรดช่วยตรวจสอบอุปกรณ์ชงกาแฟที่บ้าน หากเป็นแบบ French Press รีบเปลี่ยนเป็นแบบดริปกระดาษที่ง่ายที่สุดเถอะครับ การกระทำเล็กๆ น้อยๆ นี้ อาจเป็นการปกป้องชีวิตของพวกเขาก็เป็นได้ กลุ่มที่ สาม ผู้ที่ชื่นชอบอาหารทอดและปิ้งย่าง หากคุณเป็นคนที่ชอบทานไก่ทอด เฟรนช์ฟรายสักของปิ้งย่าง และมันฝรั่งทอดกรอบเป็นพิเศษ คุณต้องระวังให้มาก เพราะอาหารเหล่านี้มีสารก่อมะเร็งอะคริลาไมด์ในปริมาณมากอยู่แล้ว ร่างกายของคุณได้รับความเสี่ยงที่ค่อนข้างสูงอยู่แล้ว หากดื่มกาแฟที่ชงอย่างไม่เหมาะสมเข้าไปอีก ก็เปรียบเสมือนการซ้ำเติม เหมือนกับการเทน้ำลงในถังที่ใกล้จะล้น ความเสี่ยงอาจล้นออกมาได้ทุกเมื่อ ดังนั้นสำหรับคนกลุ่มนี้ การดื่มกาแฟต้องเข้มงวด เข้มงวด และเข้มงวดยิ่งขึ้นในการปฏิบัติตามกฎทองของเรา คือเลือกเฉพาะเมล็ดกาแฟคั่วเข้มและต้องใช้กระดาษกรองอย่างละเอียดเท่านั้น กลุ่มที่ สี่ คำเตือนพิเศษสำหรับเพื่อนๆผู้หญิงข้อนี้ผมต้องบอกตามตรง แม้ว่าจะยังต้องการงานวิจัยเพิ่มเติมเพื่อยืนยัน แต่ในปัจจุบันมีงานวิจัยเชิงสังเกตการณ์ที่พบว่า ความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณการดื่มกาแฟกับความเสี่ยงมะเร็งปอดนั้น ดูเหมือนจะชัดเจนในผู้หญิงมากกว่าในผู้ชาย นี่ไม่ได้หมายความว่าการดื่มกาแฟจะทำให้ผู้หญิงเป็นมะเร็งปอดอย่างแน่นอน อย่าเข้าใจผิดนะครับ นี่เป็นเพียงสัญญาณเตือนให้พี่น้องผู้หญิงของเราทราบว่า ในขณะที่เพลิดเพลินกับกาแฟ ควรจะระมัดระวังมากกว่าผู้ชายสักหน่อย และเช่นกัน ต้องปฏิบัติตามกฎทั้งหมดที่เราได้กล่าวไปแล้ว เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับสุขภาพของตนเองอีกชั้นหนึ่ง เอาล่ะครับ มาถึงตรงนี้ ผมเชื่อว่าคุณน่าจะมีความเข้าใจใหม่ ที่ชัดเจนเกี่ยวกับการดื่มกาแฟแล้ว ให้เรามาสรุปกันครับ กาแฟไม่ใช่ยารักษาทุกโรค และก็ไม่ใช่ยาพิษที่แตะต้องไม่ได้ มันเปรียบเสมือนดาบสองคมที่คมกริบ หากใช้ถูกวิธีก็จะช่วยฟันฝ่าอุปสรรคและรักษาสุขภาพได้ แต่หากใช้ผิดวิธี ก็อาจจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวคุณเองได้ ดังนั้นสิ่งที่ผิดมาโดยตลอดไม่ใช่ตัวกาแฟ แต่เป็นความไม่รู้ของเราในอดีตที่ไม่รู้วิธีดื่มที่ถูกต้อง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอให้คุณบอกลาความวิตกกังวลที่เกิดจากข่าวที่ขัดแย้งกันไปมาอย่างสิ้นเชิง และกุมอำนาจในการดูแลสุขภาพไว้ในมือของคุณเอง โปรดจำคติผลเพื่อสุขภาพของเราให้ขึ้นใจ เหมือนสลักไว้ในสมองว่าเมล็ดคั่วเข้ม ใช้กระดาษกรอง วันละสามแก้วกำลังดี วิทยาศาสตร์ก้าวหน้าอยู่เสมอ ความเข้าใจเรื่องสุขภาพของเราก็ต้องเติบโตตามไปด้วย อย่าปล่อยให้หัวข้อข่าวที่น่ากลัว และบิดเบือนความจริงทำให้คุณสับสนอีกต่อไป เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะวิเคราะห์อย่างวิทยาศาสตร์และเลือกอย่างมีเหตุผล คุณก็จะสามารถหลีกเลี่ยงภัยและเข้าหาประโยชน์ได้อย่างแท้จริง และเพลิดเพลินกับความหอมกรุ่นและพลังชีวิตที่กาแฟอบให้ได้อย่างสบายใจ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนดื่มกาแฟอย่างถูกวิธี มีความสุขกับชีวิต และมีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาว แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ